สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับบรรยากาศดีๆนะคะพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ถนนเส้นหลักนะคะเรากำลังจะไปแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ 140 ตารางวาเท่านั้นนะคะ ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะคะ จะกว้างทั้งหมด 22 เมตรค่ะ และมีไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงเลยนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามของสวนแม่เกสรชัยนาทเลยนะคะ และด้านหลังยังติดคลองสาธารณประโยชน์เป็นคลองลำรางส่งน้ำเล็กๆนะคะ ห่างออกไปจากตรงนี้นะคะ ประมาณแค่ 500 เมตรนะคะ ก็จะเจอกับอนามัยนะคะ เป็นอนามัยกุดจอกค่ะ และไปจากตรงนี้ประมาณ 1 กิโลนะคะ จะพบกับโรงเรียนนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าที่แปลงที่ดินของเรานะคะ เข้าไปจากถนนเส้นหลักตรงนี้นะคะ แค่ประมาณ 300 เมตรเท่านั้นค่ะ และห่างจากแปลงที่ดินนะคะ ประมาณ 3 กิโลค่ะ จะเจอกับเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ จะเจอกับตัวเมืองหนองมะโมงนะคะ และยังมี CJ ด้วยนะคะ ตรงนี้สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ และตกตอนเย็นนะคะ ก็จะมีตลาดนัดนะคะ ให้ลูกค้านะคะ มาจับจ่ายใช้สอยตรงนี้ได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับท่านที่ทำกับข้าวทานเองนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ และห่างจากตรงนี้นะคะ ไปอีกประมาณ 2 กิโลนะคะ หรือไปจากแปลงที่ดินของเราประมาณ 5 กิโลนะคะ ก็จะเจอกับโรงพยาบาลหนองมะโมงค่ะ ซึ่งแปลงนี้คือดีมากๆเลยนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่อยากมาอยู่แถวๆนี้แต่อยากได้ใกล้โรงพยาบาลนะคะ คือดีมากๆค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคะยังมีที่ว่าการอำเภอด้วยนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ แปลงนี้นะคะอยู่ที่ราคา 245,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะคะ